สวัสดีครับ พบกับหมียามว่างนะครับ อี พี กับข้าวลูกบ้านนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ เป็นวันอังคารเราจะได้อะไรทานในตอนเช้าบ้างครับ เชิญทางนี้ครับ ผัดเห็ดครับ ต้มจับฉ่ายครับ ขนมสองถุงครับ ผัดมะเขือครับ ผัดถั่ว หัวหมูครับ ผัดถั่วหัวหมูอีกสองถุงครับ ผัดมะระกับหมูครับ ขนมปังครับ ข้าวเปล่าหกถุงครับ น้ำหนึ่งขวดครับ เชิญชมทางนี้เลยครับ คนติดตาม ฝากกดติดตามหมียามว่าง อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดหัวใจ กดแชร์ กดไลค์ ขอบคุณครับ